สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Lodi Sakura Channel นะคะ แล้ววันนี้จะพามาดูความลับในเกมกันค่ะ สามความลับนะคะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ หรือว่าบางคนอาจจะรู้แล้วนะคะ ก็วันนี้สำหรับมือใหม่แล้วกันนะ เรามาดูที่ความลับแรกกันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็ความลับแรกนะคะอันดับแรกเราต้องวาร์ปไปที่สถานีตำรวจตรงนี้ก่อนเลยนะคะทุกคน แล้วเรานะคะก็จะวิ่งไปที่คุณตำรวจด้านในนะคะทุกคน นี่เราวิ่งไปเลยนะคะทุกคน นี่วิ่งเข้าไปด้านในเลยนะคะ แล้วเราก็กด talk เพื่อคุยกับเขานะคะ จากนั้นก็อุ้มเขานะคะทุกคน แล้วเราก็บินไปค่ะทุกคน บินไปทาง อ่า ตรงไหนก็ได้ที่มันอยู่ อืม ห่างๆไกลๆนิดนึงนะ ประมาณตรงนี้ กดบ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วก็รอดูนะคะ เขาจะวิ่งค่ะทุกคน แต่ว่าเขาเนี่ยจะวิ่งไปไหนก็รอดูกันละกัน อ่า นี่ทุกคนอาจจะคิดว่าเขาวิ่งกลับสถานีตรงนั้นนะคะ แต่ไม่ใช่นะคะ คือนางวิ่งขึ้นเขาค่ะทุกคน นี่ก็เป็นความลับแรกนะคะ แต่ยังไม่จบเท่านี้นะ นางวิ่งขึ้นภูเขานะคะทุกคน วิ่งไปทำไมก็ไม่รู้ เหมือนนางจะวิ่งไปสถานีตำรวจซากุระ อ่า ตรงนี้เนี่ย ตรงโรงพยาบาลนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะเอารถขับตามนางไปนะคะ เดี๋ยวเราขับรถตามขึ้นไปเลยนะคะเพื่อนๆอ่า ก็ขับเลยนะคะทุกคนมา มารอดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ หายไปไหนแล้วเนี่ย ไวมากเลย หรือว่าจะตกภูเขาไปแล้วนะ อืม แล้วก็ขับรถตามมา เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ เราจะเจอคุณตำรวจคนนี้กี่โมง ช่วยบอกด้วย ตอนนี้ขับรถชนมั่วมากค่ะทุกคน ประสบการณ์ขับรถในเกมเป็นศูนย์นะคะเพื่อนๆ ก็โอเคค่ะทุกคน เราก็จะเร่งสปีดคลิปตรงนี้นะคะ เพื่อ เพื่อมันจะได้ไม่นานเกินไปนะคะ ฉันก็ขับไปชนนู่นชนนี่นะคะ ขับมาถึงอุโมงค์ก็ยังไม่เจอตำรวจคนนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าคุณตำรวจเนี่ยจะหายไปนะคะทุกคน เออ เราก็ลองวาร์ปไปที่สถานีตรงนี้ดู ไม่มีนะคะทุกคน อ่ะ มีอยู่ที่เดียวแล้วนะคะ ที่สุดท้ายนี่เลย นี่ทุกคน กลับมาได้ยังไงกันเนี่ย โอ้โห จำได้ไหมทุกคนว่าเราเนี่ย เขาเนี่ยวิ่งขึ้นบนภูเขาไปแล้วนะคะ แล้วเขามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะทุกคน เออ ก็ ก็นี่ก็เป็นความลับแรกนะคะ ทุกคนลองไปเล่นกันดูนะ ทุกคนเรามาดูสิ่งที่ทุกคนอาจจะไม่รู้นะคะ ข้อที่สองนะ คืออย่างแรกเลยก็คือเรานะคะมาที่โบสถ์แต่งงานนะคะ แล้วเราก็วิ่ง เอ้ยไม่ใช่วิ่งบิน <laughs> แล้วก็บินขึ้นไปข้างบน แล้วเราก็ทุบระฆังให้มันร่วงนะคะ ใช่แล้วค่ะทุกคน เราสามารถทุบระฆังให้มันร่วงได้ แต่ว่ายังนะ มีข้อทดลองอีก นี่เราทุบระฆังให้มันร่วงก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมา มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับตัวเราแล้วก็ในโบสถ์นี้นะคะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตใช้นี้นะ เอาเดี๋ยว เดี๋ยวหาระฆังไม่เจอทุกคน อ๋อโอเค อยู่ด้านบนนะคะ ทุกคน แล้วก็ทุบให้มันหนีเลย มันก็จะร่วงลงมาข้างล่างแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆ แล้วเราก็จะมาดูนะคะ อันนี้ร่วงมาแล้วนะทุกคน เราจะมาดูปฏิกิริยาของซิสเตอร์ที่อยู่ในโบสถ์กันว่าเขาจะโกรธเราไหมคะทุกคน เขาจะโกรธเราหรือเปล่าหรือว่าเขาจะใช้คำพูดแบบไหนนะคะ มา โอเคเขาพูดแล้วนะคะ เขาพูดว่า we have a ceremony this evening นะ ประมาณว่า เอ้าเราจะมีพิธีการเย็นนี้นะ คือเขาไม่โกรธเราเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแต่เราไปตีระฆังเขานะคะ เขาคิดว่า เราคิดว่าเขาจะใช้คำด่าอะไรเงี้ย ใช้คำพูดอะไรเงี้ยแรงๆอะไรแบบเนี้ย สรุปก็คือปกติมากทุกคน หรือว่าต้องขอตังค์ถึงจะว่า ก็ประมาณนี้เลยนะคะกับความลับที่สองนะ ลองมาเล่นกันดูนะคะเพื่อนๆ เรามาดูข้อสุดท้ายกันดีกว่านะ อย่างที่สามความลับของชุดค่ะเพื่อนๆ ชุดนี้นะคะเพื่อนๆจะสังเกตว่าเป็นชุดที่ธรรมดามากนะคะ นี่นะคะทุกคนเป็นชุดอยู่บ้านธรรมดาเลย แล้วก็ไม่มีอาวุธอะไรที่ประจำชุดมาเลยนะคะ นี่เช็คตรงนี้นะอาวุธเนี่ยเห็นปะคือมีแค่หมัดอย่างเดียวนะคะ ทุกคน เราก็จะไปทำให้ชุดนี้มีอาวุธกัน เนื่องจากเราก็วิ่งเข้าไปในบ้านเลยนะคะ แล้วก็ไปเปลี่ยนชุด อันนี้เราลองทำนะคะ แล้วมันก็ทำได้นะ เปลี่ยนเป็นชุดตำรวจนี่ อันที่สองอันนี้นะคะ ทุกคน พอเปลี่ยนเสร็จนะคะ แล้วก็กดคลิกที่รูปอ่าปืนนะคะ แล้วก็เปลี่ยนชุดเป็นอันนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมีปืนแล้วค่ะทุกคน แค่นี้เลยง่ายมากทุกคน คือลองไปทำดูนะ คือไม่ต้องไปเอาอาวุธที่แก๊งยากุซ่าเลยนะ แล้วสามารถเปลี่ยนได้เลยทุกชุดเลยนะ ชุดพยาบาลก็เปลี่ยนได้ จะมีปืนประจำกายแบบนี้เลยค่ะทุกคน เอออาจจะเป็นบั๊กของเกมหรือว่าเขาตั้งใจทำก็ไม่แน่ใจนะ ลองมาเล่นกันนะคะทุกคน โอ้โห คือแบบดีมากนะคะทุกคน ไม่ต้องไปเอาอาวุธที่แก๊งยากุซ่าแล้วนะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคนสำหรับความลับในเกมนะคะ ที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะ คลิปนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ ถ้าชอบคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย